เราก็ทำได้เว้ยขนาดเราท่องไอตัวแลนมันไปทำได้เลยต้องท่องอันนี้ได้ มีอะไรต้องสามวัน
ความ ความเหงาโอ้พี่ไม่เยอะพรุ่งนี้ซ้อม ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
มาวันทูที่
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน เล่าลาน ลาน ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืน เล่าลานลาน ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลา
อ้าวได้แล้วนี่
น
เอาใหม่วันทูที
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน ลาน ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน ลาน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 
มา
ทำไมไม่ได้นาทีอ่ะคำเดียวน่ะ
ใจเย็นใจเย็น มา one two three
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
แล้วมันต้องมีวิธีจำเว้ย ความเหงาไม่ถูกก็เริ่มลูกสาวได้มาพบกันในคืนดาวดานลองจังหวะนี้
เล่าลาน
ความเหงาเป็น
เป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
ลองใหม่
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นอะไรวะเดี๋ยวก่อน
ลาน
ไปจำตัวนั้นมาจากไหนอะหรือว่ามันเป็นเอง
ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก่อนนะ
ลานลาน ลาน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  แต่ไม่เข้าใจจะมาจำมันจากไหนมันติดอ่ะ ไม่รู้ว่าติดมาจากไหนเหมือนกัน ความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
เอางี้มาจับมีโทรศัพท์ไหม ขอโทรศัพท์หน่อย มานี่
ความเหงาเป็น
ลาวลานเราจะขับเราจะอัดคำว่าลานอะ ไว้ให้จันฟังหนึ่งนาที
อ้าวตัวอะไร
แล้วจันก็ฟังคำว่าลานไปอะ ยังไงมันก็ต้องได้เว้ยจริง
ตัวกับฉันไปไหนล่ะ
ๆอ้าว
จันลืมอ่ะ
นี่ไม่ใช่นี่ของเรากับน้ำเราจะอัด
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนดาวราน
หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลา น
เมื่อกี้ร้องได้นี่ งั้นลองร้องเบาๆก่อนดิ
ความเหงา จัดก็ คีย์เพี้ยนแน่เลยความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
มันมันเป็นเพราะ
ลาน เฮ้ย พี่ทำไมอยู่ที่จัน เฮ้ยจันมึงเห็น
โทรศัพท์อ่ะ
เออไม่เจอ
อ้าว
ฮะ จันเอาไว้ไหนก็ไม่รู้จันจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเอาไว้ไหน
ทำอะไรวะ
ความเหงา จำไม่ได้ว่าเอาไว้ไหนอ่ะ อ๋ออยู่ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
อืม ใจเย็นอย่าท้ออย่าไปอย่าไปเซ็งมันเลยวันพุธเองจริง แค่วันพุธเอง ได้ทั้งเพลงก็ดีแค่ไหนแล้วเหลือแค่คอรัสเองใช่ปะล่ะแค่คอรัสตัวเดียวด้วยโอ้โห
พี่ไม่เองนะดิ
นี่นะเพี้ยนก็ช่างมันดิตัวเดียวแล้วว่าคนอื่นเพี้ยนเยอะกว่าจันดิเอาปะ <laughs> เออต้องคิดอย่างนี้
รอบที่แล้วอ่ะโอ้โหหน่วงอ่ะ คอรัสคือตอนแรกเยอะมาก
ไม่หน่วงมันคอรัสยากอันนี้มันอันนี้เราท่องมาไงเราเราเข้าใจว่าคราวนี้มันมันเป็นท่อนที่แบบมันอยู่ในคีย์อ่ะคือหน่วงมันเป็นคอรัสที่ยาก แล้วแต่ไม่ได้ได้คู่สามธรรมดา มันไม่ใช่รักดีไม่ถึงกับสุขทุกข์ไม่ใช่นี่
อ๋อเนี่ยแต่ตีดีฮู
เออมันมีมันมีอะไร
คือไม่มันเป็นเหมือนหน่วงเลยเพลงเนี้ยร้องเปล่าร้องได้นั่นแหละ
แต่วันนี้ก็ร้องคนอื่นก็ถูกนี่แต่ว่ามันก็ผิดแค่นิดนิดหน่อย
ไม่ถูก มันยังไม่ถูกอ่ะร้อง
ความเหงาทั่วบวกขั้วรบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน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  ลาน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 ร้าวรานร้าวรานร้าวราน ต้องได้เดี๋ยววะ เราจะเขียนว่าร้าวรานนะ นอนฟังไปเลยอุดใส่หูไปเลยสามสิบวิเนี่ย
ครั้งเดียวมันก็จบ
วนไปดิ เสียงเราหลอนแล้วสไตล์ฟังแล้วเดี๋ยว พูดมาด้วย
ลาลาลา ลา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  ลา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 
ลองดูดิได้ผลไหมมาความเหงา ต้องได้ดิ one two three
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน
ตัวเดิมเลย
เห็นไหม
ไปท่องดีกว่า